วันนี้พามาทำแมงกะพรุนดองซีอิ๊วอยู่มา สามสิบแปด ปีไม่เคยกินไม่เคยทำนะจะบอกเลย รสชาติเป็นยังไงมาดูกัน แก๊ปเลือกใช้แมงกะพรุนจืดเอาน้องมาล้างให้สะอาด อือหือกลิ่นนางเหม็นมากเตะจมูกมาก่อนเลย กลิ่นออกทะเลเหมือนปลาหมึกกรอบแก๊ปจะกินได้ไหมเนี่ยคือเป็นคนกินยากยิ่งถ้ากลิ่นนำมาก่อนตีความไปเลยจ้าว่ากินไม่ได้นำน้องไปลวกน้ำนะประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีแล้วมันน็อกน้ำเย็นไว้ เขาบอกน้องจะกรอบพักน้องไว้ให้สะเด็ดน้ำก่อนแล้วค่อยนำน้องมาดอง อันนี้จะใช้เป็นซอสดองซีอิ๊วเกาหลีสูตรดั้งเดิมของมิสเตอร์เคกิมจิมาดูสิว่าจะกลบกลิ่นแมงกะพรุนได้ไหมเทลงไปเลยจ้า เสร็จแล้วโรยกระเทียมโรยพริกโรยงาตามใจชอบหรือใครจะโรยงาตอนกินก็ได้นะของเขาก็มีแถมมาให้งาขาวคั่วมีความหอมมากๆดูน้องสิดูดน้ำซอสไวมากหน้าตาน่ากินสุดๆนี่แหละเราก็เลยอยากลองเพราะว่าเห็นคนอื่นกินเต็มไปหมดเลยใส่แช่ตู้เย็นไว้หนึ่งวันก็กินได้แล้วจริงๆเราเคยดองแซลมอนกุ้งไข่ไว้ประมาณแค่ครึ่งชั่วโมงก็กินได้แล้วนะทุกคนน้ำซอสเขาเข้าเนื้อเร็วมากแต่ใดๆคือไม่เค็มไปไม่หวานไปกลมกล่อมนัวมากทำการหุงข้าวเกาหลีล้างผักทำน้ำจิ้มได้เวลาชิมแล้วโอ้ยน่ากินมากเลยทุกคนกินคู่กับสาหร่ายแบบนี้เลยทุกคนเอาน้องวางลงไปน้ำจิ้มซีฟู้ดหนึ่งสองสาม หืมทุกคนไม่มีกลิ่นเหม็นเลยน้ำดองนัวมากบวกกับความกรุบกรอบของแมงกระพรุนบอกเลยอร่อยฟินเวอร์น้ำดองคือดีแนะนำควรมีติดครัวไว้เลยอยากกินเมื่อไหร่ก็แค่เทสะดวกและง่ายด้วยและเอาตรงๆป้าที่ผ่านมาดองทั้งแซลมอนกุ้งไข่เนี่ยอร่อยหมดทุกอย่างเลยทุกคนที่มาเจอแมงกะพรุนอีกอ่ะไปจ้าไปทำกดสั่งได้ที่ตะกร้าสีเหลืองที่เดิมนะ